ณตอนนี้ ห้า เกมในแชมเปี้ยนส์ลีกของทางหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจของพวกเราครับและตลอดทั้ง ห้า เกมทางหงแดงก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการคว้าชัยได้ทั้งหมด ห้า เกมมี สิบห้า คะแนนซึ่งจริงๆแล้วครับทางลิเวอร์พูลนั้นได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปตั้งแต่เกมที่เปิดแอนฟิลด์เอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้ สองประตูต่อศูนย์แล้วล่ะครับอย่างไรก็ตามเมื่อการแข่งขันกลางสัปดาห์นั้นจบลงทางลิเวอร์พูลของพวกเราก็จะมีคิวลงเตะในรายการพรีเมียร์ลีกอีกครั้งแล้วการแข่งขันในสัปดาห์นี้ครับจะเป็นการแข่งขันในสัปดาห์ที่ สิบสาม ของฤดูกาลทางหงแดงลิเวอร์พูลจะมีคิวเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของนักบุญแดนใต้อย่างเซาแธมป์ตันโดยจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตรงตามเวลาในประเทศไทยครับและเช่นเคยว่าก่อนที่แมตช์เดย์ประจำสัปดาห์นั้นจะเริ่มต้นขึ้นทางช่อง Liverpool Today จะพาทุกคนนั้นไปวิเคราะห์เจาะลึกรวมถึงคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงและทายผลการแข่งขันกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไงเอาเลยครับเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลย โดยถ้าพูดถึงสถิติการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเซาแธมป์ตันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับก็ต้องใช้คำนี้ได้เลยครับว่าบ้านใครบ้านมันพอนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนเซาแธมป์ตันได้เล่นในเซนต์แมรี่สเตเดียมพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของแดนนี่อิงส์ในช่วงต้นเกมซึ่งก็กลายเป็นประตูทวนประตูเดียวในเกมนั้นครับหลังจากนั้นถัดไปเพียงแค่สี่เดือนลิเวอร์พูลได้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์ครั้งนี้ทางหงแดงสามารถล้างตาได้สำเร็จโดยการเปิดบ้านเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้สองประตูต่อศูนย์จากประตูของซาดิโอมาเน่และเตียโกอาคันทาร่านั่นเองแหละครับอย่างไรก็ตามหากมองถึงภาพรวมในฤดูกาลนี้การที่ทางหงแดงโคจรมาพบกับนักบุญพวกเขาดูเหมือนจะเหนือกว่าในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขุมกำลังผู้เล่นแต่นั่นครับก็ไม่สามารถประมาททีมอย่างเซาแธมป์ตันได้เพราะจากที่ผ่านมาพวกเขานั้นมักจะมีทีเด็ดเสมอในการพบกับทีมใหญ่โดยเฉพาะเทรนเนอร์ชาวออสเตรียของพวกเขาอย่างราฟ ฮาเซนฮิตเทลครับดูจะเป็นคนที่กระหายต่อชัยชนะในทุกเกมที่ลูกทีมของเขาลงสนามนั่นเองครับแล้วต่อมาเราจะมาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันก่อนปัจจุบันลิเวอร์พูลครับรั้งอยู่ที่อันดับสามของตารางคะแนนโดยมีคะแนนตามจ่าฝูงอย่างเชลซีแค่เพียงสี่แต้มเท่านั้นโดยพวกเขานั้นแข่งไปสิบสองนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้หนึ่งเกมมียี่สิบห้าแต้มแล้วต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มของทางหงแดงณตอนนี้ดูเหมือนจะกลับมาร้อนแรงอีกครั้งในช่วงสองนัดที่ผ่านมาพอในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนที่เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้สี่ประตูต่อศูนย์แล้วเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่เปิดบ้านเอาชนะปอร์โต้ไปได้อีกสองประตูต่อศูนย์นั่นทำให้ทีมของเยอร์เก้นคล็อปเหมือนจะกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งพวกเขานั้นยิงได้มากถึงหกประตูและยังไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวรวมถึงเกมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนักบุญครับทางหงแดงพวกเขาจะได้นักเตะกลับมาจากอาการบาดเจ็บถึงห้าคนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในรายของเจมส์มิลเนอร์จอร์แดนเฮนเดอร์สันแอนดี้โรเบอร์สันเดียโกโจตาและก็ดีวอกโอริกี้ที่พวกเขาทั้งหมดน่าจะพร้อมเป็นตัวจริงและ backup ในเกมนี้ ส่วนนักเตะที่ยังได้รับอาการบาดเจ็บก็มีในรายของโรบาโต ฟริมิโน นาบิเกตา ฮาวิเอเลียต เคอร์ติส โจน และโจโกเมส อย่างไรก็ตามครับ นั่นก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาในการจัดตัวของทางเจเก้นคล็อปซึ่งคาดกันว่าหงแดงน่าจะจัดทีมมาในระบบเก่งระบบเดิมนั่นก็คือ สี่ สาม สาม นำโดยนายทวารมือหนึ่งชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์ แนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้าย แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์เลือกใช้ทางด้านของโจเอลมาติปจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดค์ส่วนแบ็กซ้ายน่าจะเลือกกลับมาใช้ในรายของแอนดี้โรบัสสันขยับขึ้นมาแผงมิดฟิลด์ตรงกลางสามคนมีอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนจะยืนประสานงานร่วมกับฟาบินโยแล้วก็กัปตันทีมอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันสามตัวรุกเช่นเคยครับขาดไม่ได้โมฮัมเหม็ดซาลาดิโอโกโจตาและซาดิโอมาเน่ เอาเลยครับต่อมาเรามาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซาแธมป์ตันกันบ้างณปัจจุบันครับทีมนักบุญพวกเขานั้นรั้งอยู่ที่อันดับสิบสามของตารางคะแนนโดยแข่งไปแล้วสิบสองนัดชนะสามเสมอห้าแพ้ไปถึงสี่มีสิบสี่คะแนนซึ่งถ้าพูดตามตรงครับผลงานของพวกเขาก็ไม่ได้ดีเด่อะไรมากแต่ก็ถือว่ายังสามารถรักษามาตรฐานได้ดีไม่หล่นไปอยู่ในโซนแดงแล้วจากย้อนกลับไปผลงานห้าเกมสำหรับทีมของราฟ ฮาเซนฮิเทลครับพวกเขาก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าในสัปดาห์ก่อนเพิ่งจะบุกไปแพ้นอริชซิตี้ถึงแคโรโรสมาสองประตูต่อหนึ่งแต่ถ้าหากย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นสองเกมครับพวกเขาสามารถคว้าได้ถึงหกแต้มเต็มโดยการเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าและบุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดได้อย่างละหนึ่งประตูนั่นจึงถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยครับส่วนความพร้อมก่อนเกมของทางเซาแธมป์ตันในเกมนี้โดยคาดว่าอาการบาดเจ็บที่น่องของทางสจวตอาร์มสตรองน่าจะทำให้เขาไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้เช่นเดียวกับแจ็คสตีเฟนที่มีอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ครับรวมถึงในนัดนี้พวกเขาจะไม่มีในรายของมูซาเชเนโปที่ติดภารกิจส่วนตัวอย่างไรก็ตามผู้เล่นอย่างอาร์มานโดบอคาเจมส์วอร์สพราวกัปตันทีมและวาเรนติโนลิบราเมนโตทุกคนนั้นฟิตพร้อมลงช่วยนักบุญทั้งหมดครับโดยคาดกันว่าในเกมนี้ครับฐานะของราฟ ฮาเซนฮิเทลน่าจะวางหมากของเซาแธมป์ตันมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำโดยนายทวารมือหนึ่งเลือดผู้ดีของพวกเขาอย่างอเล็กแมคคาทีแนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับแบ็คขวาเป็นทางด้านของวาเลนติโนริบราเมนโตโดยมีคู่เซนเตอร์เป็นแยมเบเนเรกจับคู่กับโมฮัมเหม็ดซาลีซูส่วนแบ็กซ้ายใช้ทางด้านของคลายวอลเกอร์ปีเตอร์สแผงกองกลางสี่คนมีทางด้านของโมฮัมเหม็ดเอลยูนุสซีคู่กลางเป็นทางด้านของโอริออลโลเมอูจะยืนประสานงานร่วมกับกัปตันทีมอย่างเจมส์วอร์ดพราวส่วนปีกทางฝั่งซ้ายน่าจะใช้นาธานเรดมอนด์คู่หน้าก็ยังเป็นทางด้านของอดัมอาร์มสตรองจับคู่กับศูนย์หน้าชาวสกอตแลนด์อย่างเชอดัมส์เอาเลยครับและเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงโดยในซีซั่นนี้ครับทางลิเวอร์พูลยังไม่แพ้ใครในบ้านส่วนทางเซาแธมป์ตันที่แพ้นอริชมาสองประตูต่อหนึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นทำให้สถิติของพวกเขาแพ้สามในสี่นัดเยือนล่าสุดนั่นหมายความว่าเกมเยือนของนักบุญในซีซั่นนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อีกทั้งลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะเซาแธมป์ตันได้สี่เกมติดต่อกันในการเล่นในแอนฟิลด์และพวกเขาก็ไม่เคยเสียเลยแม้แต่ประตูเดียวครับนั่นจึงคาดว่าในเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะทำได้ดีกว่าและผลที่ออกมาน่าจะเป็นลิเวอร์พูลสองเซาแธมป์ตันศูนย์ครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถร่วมคอมเมนต์และพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลย สำหรับวันนี้พวกเรา Liverpool Today ต้องลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ